ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  น้ำยาแอร์หายนะครับ โฟล์คกอล์ฟน้ำยาแอร์หาย ทำเปลี่ยนน้ำใหม่ มาเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ น้ำยาแอร์หาย ไดเออร์ก็เปลี่ยนน้ำใหม่แล้ว ไดเออร์ก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ไดเออร์ข้างในข้างล่างนี้ มองไม่เห็น สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้จะแก้ปัญหารถกอล์ฟครับ กอล์ฟ <coughs> รถกอล์ฟครับ ไปทำที่อื่นมาแล้ว ไม่จบครับ ไปทำที่อื่นมาแล้วไม่จบ ไปทำที่อื่นมาแล้วไม่จบ นี่รถนี่รุ่นนี้ก็นานแล้วนะครับ ถอดกันชนออกก่อน รุ่นนี้ก็ถอดแผงที่ถอดเยอะนะครับ ตัวนี้ ใส่ตัวนี้มาด้วย โอ้โห แผงเชื่อมมาด้วยนะครับ แผงนี้รอยเชื่อมมาแล้วครับ เอามาดูรอยซ่อมมาแล้วนะครับ รอยซ่อมมาแล้วครับ ไม่น่ามันจึงมันแผงเก่าครับ แผงเก่า แผงเก่าพวกนี้มันก็จะระบายไม่ออกนะครับ รอยซ่อมมาแล้ว โอ้ ซ่อมมาหลายที่เลยครับ ข้างล่างนี่ซ่อมมาเต็มเลย โอ้ ไหนถอดมาดูกันครับ ถอดมาดูก่อน เดี๋ยวจะถอดดูก่อนครับ ครับ จะทำการถอดกันชนออกก่อนนะครับ ทำการถอดกันชนก่อน เอ้ย เอ้ย ทำการถอดกันชนนะครับ กล้องรู้สึกว่าจะตั้งสูงไปหน่อยวะ เดี๋ยว ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ กล้องมันลืมเอาขาตั้งตัวเล็กมาด้วย ตัวเล็กมันก็จะมองเห็น มีแล้วครับ ถอดกันชนออกแค่นั้นเองนะครับ ถอดกันชนออก ถอดกันชนออก น็อตร่วงครับ น็อตร่วง น็อตร่วงครับ น็อตร่วง ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆ งานไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่งนะครับ งานที่นี่ไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่งครับ ทำเองนะครับ ถ้าไปเป็นลูกจ้างเขาก็จะเร่งเอาเร่งเอานะครับ อันนี้ทำเองครับ ทำเอง ทำเองครับ ทำเอง ทำสบายสบายครับ แล้วพวกนี้ โอ้ย ดึงปลั๊กไฟไม่ออกครับ ปลั๊กไฟแน่นจัง โอ้โห ปลั๊กไฟแน่นๆครับ ปลั๊กไฟแน่นๆ โอ้โห แน่นจังเลยครับ ปลั๊กไฟแน่นครับ ปลั๊กไฟแน่น รถนานนะครับ โอ้โห ไม่ยอมออกครับ จะเชอ แน่นปึ๊ก แน่นปึ๊ก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่างไว้ก่อน ไม่ออกนะครับ ทีหลัง ออกไปเลยกัน ออกไปเลยกัน ไม่เอาแล้วหมุน แล้วหมุนออกก็แล้วกัน อันนี้ออกแล้วก็หมุนออกไปแล้วกันครับ เก็บไว้ก่อน ดีดี จะออกนะโอ้โห มีน้ำด้วยครับมีน้ำอยู่ข้างในด้วย นะครับ มีน้ำอยู่ในหลอดไฟด้วยครับ โอ้น้ำเข้าไปในหลอดไฟแต่ว่ารถนานแล้วนะครับเนาะ เอายังไงว่าสิน้ำ มีน้ำอยู่ในหลอดไฟครับเห็นไหมน้ำ เดี๋ยวไปหาวิธีออกให้เขา รถนานอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยว ทางนี้ไม่มี ออกแล้วครับกันชน กันชนออกแล้วครับกันชน นี่นะครับไดเออร์เปลี่ยนมาใหม่แล้ว โอเดอร์นี่เปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับ เปลี่ยนมาใหม่ นะครับ เปลี่ยนคอมใหม่เปลี่ยนวาล์วใหม่ นะครับ แต่แผงไม่เปลี่ยนนะครับแผงเก่าๆไม่เปลี่ยน เดี๋ยวถอดต่อกันถอดต่อนะครับ ถอดไปเรื่อยๆครับถอดไปเรื่อยๆ มีอะไรก็ถอดติดอะไรก็ถอดออก เดี๋ยว เจอ มันออกมาครับมันออกมา นี่จะเห็นแผงแล้วครับแผงโอ้โห เชื่อมมาแล้วเก่ามากแล้วครับ มันใช่ครับถอดแผงต่อครับถอดแผงต่อ ใช้เบอร์เลย11เลย โอ้ย เดี๋ยวลูกหลานก็เลยขึ้นมาหายหมดเลย ตอนนี้แผงคอนเดนเซอร์ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดมาแล้วก็ รอยเชื่อมนะครับ ว่าจะมีรอยซึมด้วยนะครับ รอยซึมๆอยู่สองจุด รอยซึมๆอยู่สองจุด ให้ดูด้านในหน่อย โอเค นี่คือแผงเก่านะ แผงเก่าครับ